สมัครจะลืมขยายหน้าจอ โอเคนะครับ อันนี้เขาให้ x มาจาก a นะครับ ตัวหลังมาจาก b แต่ว่าตัวหลังเนี่ยมันไม่ได้เอามาจาก b ตรงๆครับ ต้องไปตามเงื่อนไขนี้ โอเคนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้น ผมเขียนไว้ก่อนนะ โดเมน ก็คือเซต A นั่นแหละครับ -2 -1 0 1 2 range เดี๋ยวรอขอคิดแป๊บอะไรเงี้ยนะ เขาให้มาอยู่แล้วครับ y เท่ากับx บวก1เพราะฉะนั้น f x ก็เท่ากับ x บวก1นั่นแหละครับ ก็แทนค่าไป f -2ก็เท่ากับอะไรครับ -2บวก1 -2บวก1ก็คือ -1ถูกไหมครับ ลบเอ้ยขอโทษครับ เขียนผิดอีกแล้ว f ของ -1ก็เท่ากับ -1บวก1เท่ากับ0เนาะ f ของ0ก็เท่ากับ0บวก1ก็เท่ากับ1 f ของ1ก็เท่ากับ1บวก1เท่ากับ2 f 2ก็เท่ากับ2บวก1เท่ากับ3ตรงนี้ก็คือ range ใช่ไหมครับ range ก็เอามาเขียนได้ครับ เท่ากับ range ก็เท่ากับ -1 0 1 2 3ตัวหลังเท่ากับตัวหน้าบวก1ครับ อ่ะ ฟังก์ชันนี้เท่ากับ สอไอ เอาใหม่ ไหนอะ เพี้ยนละ -2กับ1ใช่ไหมครับ ขอมานิดนึง -1กับ0 0กับ1 1กับ2แล้วก็2กับ3โอเคนะครับ อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ ข้อนี้ ตัวหน้าเป็น a ตัวหลังเป็น a ตัวหน้าเป็น b ตัวหลังเป็น a ครับ เพราะฉะนั้นตัวหน้าอย่างที่บอกครับเขียนรอเลย ขยายหน่อยนะครับจะได้ชัดๆอ่ะ df เท่ากับอะไรครับโดเมนเท่ากับ b เห็นไหมครับโอ้ยไม่ต้องเขียนคู่อันดับนะครับ เป็นเซต1 2 3 4อ่ะ x บวก y เท่ากับ3แปลงหน่อยครับ ย้าย y ไป ย้าย3มา x บวก3เท่ากับย้ายแบบนี้ลำบากเนาะผมเอาใหม่ครับย้าย x ไปดีกว่า x บวก y เท่ากับ3ย้าย x ไปนะครับก็จะเป็น y เท่ากับ3ลบ x เอาประมาณนี้ดีกว่านะครับf x เท่ากับ3ลบ x ให้ตัวหน้าคือ b เพราะนั้นก็อะไรครับ f ของ1 f 2 f 3 f 4เขียนไปเลยนะครับหาที่ว่างๆเขียนเข้า3ลบ1เท่ากับ2เนาะเฮ้ยถูกแล้วครับ3ลบ2ก็เท่ากับ1 3ลบ3ก็เท่ากับ0 3ลบ4ก็เท่ากับลบ1ได้คำตอบแล้วครับเลนส์ผมตีกรอบสีเหลืองนี่นะโอเคไหมครับอ่ะตอบครับโอ้ไม่ใช่ตัว D ตัว R ครับ range ของฟังก์ชันก็เท่ากับเซตของ2 1 0ลบ1เป็นเซตครับต้องวงเล็บแบบนี้อ่ะฟังก์ชันนี้ถ้าเขียนเป็นแบบแจกแจงก็จะได้ว่าเป็นคู่อันดับของ1กับ2 2กับ1 3กับ0 4กับลบ1แบบนี้นะครับ